สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirlstarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเค้กเช่นเคย แล้วก็คลิป Energy Check In นะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงความรักนะคะของคนสองคนที่ พร้อมแล้วที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ อยากจะมีความรักครั้งใหม่ที่ดี ถ้าเจอใครสักคนที่ถูกตาต้องใจถูกใจเรานิสัยเข้ากันได้เนี่ยก็พร้อมเปิดใจคบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเป็น energy ของคนสองคนที่แบบ อยากจะเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของความรักเต็มที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่เริ่มแบบจริงจังนะ ไม่ได้อยากแบบว่าเริ่มแล้วแค่แบบขอคุยๆดูไปก่อนไม่ใช่แบบนั้นนะคะ แต่เป็นเรื่องของคนสองคนที่อยากจะเริ่มใหม่แบบที่ใหม่จริงๆกับเรื่องของความรัก แล้วก็อยากจะให้มันเป็นความรักที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเค คราวนี้เนี่ย เท่าที่ดูนะ มันมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับ ภาษา นะคะ มีคนลัคนาราศีสิงห์ด้วยนะ แล้วก็มีอะไรเกี่ยวข้องกับการย้ายที่ย้ายถิ่น ย้ายจังหวัด ย้ายที่ทำงาน ย้ายประเทศ ย้ายที่ทำงาน เปลี่ยนตำแหน่งอย่างนี้ก็ได้นะคะ คือมันมีอะไรเหล่านี้เกิดขึ้นกับไม่ฝั่งเขากับฝั่งคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนั้น energy ฝั่งเขานะคะ เท่าที่เค้กเห็นเนี่ย energy ฝั่งเขาตอนนี้ก็คือ ถ้าภาษาอังกฤษเราจะใช้คำว่าแบบ no bullshit <laughs> ก็คือเหมือนกับว่า ใครที่เข้ามาในชีวิตเขาหรืออยู่ในชีวิตเขาอยู่แล้วเนี่ย ว่าจะเป็นเพื่อนเพื่อนร่วมงานหรือใครก็ตามที่ พูดกับเขาเราพูดโกหก พูดเรื่องไม่จริง พูดอะไรอย่างเงี้ย เขาจะโอ๊ยพอหยุดพูดอย่ามาพูดไม่อยากฟังอะไรประมาณนี้เขาจะตัดทิ้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ใครที่เป็นคนเก่าๆแล้วยังวนเวียนอยู่กับเขานั่นนี่แล้วเขามองแล้วว่าเฮ้ยมันไม่ work อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะตัดทิ้งบล็อกทิ้งไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนคนนี้เหมือนกับ energy ฝั่งเขาอะคือคนที่กำลัง เด็ดขาดตัดสินใจเด็ดขาดเด็ดเดี่ยว แล้วก็เหมือนพยายามจะเคลียร์ชีวิตตัวเองออกอะค่ะ อะไรที่เป็นขยะอะไรเก่าๆ อะไรที่มีอยู่ใหม่แต่มันไม่ดีแล้วก็ไม่ fit in ไม่เข้ากับชีวิตเราอะเขาเคลียร์ทิ้งเคลียร์ทิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือทำให้ชีวิตตัวเอง clean ประมาณนี้นะคะ ในขณะที่ energy ฝั่งคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะ มีเสน่ห์นะคะ เพราะฝั่งคุณเป็นไพ่ The Star นะคะ ไม่ว่าตอนนี้คุณกำลังจะทำอะไรอยู่ หรือว่าทำอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหน้าที่การงานการเรียนก็ตามนะคะ ฝั่งคุณเนี่ย energy คุณคือ คุณ balance ตัวเองได้ดี ทั้งเรื่องเวลาสุขภาพร่างกายจิตใจ กับเพื่อนร่วมงานกับใครก็ตามเนี่ย คือมันไม่มากไปไม่น้อยไป การพูดคุยของคุณก็ไม่ได้พูดมากไป ไม่ได้พูดน้อยไป ไม่ได้พูดตรงไป ไม่ได้พูดแบบอ้อมจนเกินไป แล้วก็การแต่งตัวแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การวางตัวทุกอย่างมันกำลังอยู่ในจุดที่พอดี ซึ่งคนเราอ่ะเวลาที่ ร่างกายจิตใจแล้วก็เขาเรียกอะไรนะ ร่างกายจิตใจแล้วก็การแสดงออกมา energy อะไรเงี้ยค่ะ ทุกอย่างมัน balance กันดีอ่ะ มันจะเป็นทุกอย่างมันจะออกมาในภาพที่ค่อนข้างดี ดังนั้นก็เลยเป็นที่จับตามอง เดินไปทางไหนก็เอ๊ะอยู่ดีๆก็ทำไมมีคนมองเราเยอะจังวะทั้งที่วันนี้เราก็แต่งตัวปกติมาเดินห้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือคุณอยู่ใน energy ที่เป็นตัวของตัวเอง แล้วก็เข้ากับสังคมรอบข้างได้ดี เข้ากับเพื่อนได้ดีอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คิดรู้สึกว่า ไม่ว่าจะเป็นในฐานะเพื่อน คนในครอบครัวหรือว่า กับคนแอบชอบหรือกับใครอย่างเงี้ยค่ะ ในที่ทำงานหรืออะไรเงี้ย คุณดูโดดเด่นนะ แต่ไม่ได้เด่นจนแบบอุ๊ยน่าหมั่นไส้อะไรเงี้ยไม่ใช่ แต่เป็นโดดเด่นแบบที่ทุกคนอยากเข้าหาอยากคุยด้วยชอบอะไรเงี้ยค่ะ energy คุณแบบดีมากกำลัง balance เลยนะคะกำลัง balance ในฝั่งเขานะคะ ในฝั่งเขาเนี่ย ถ้าเวลาที่เขามองมาที่คุณเนี่ยถามว่าเขาคิดอะไร มองคุณแล้วรู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ย ตามไพ่เลยนะ สิ่งที่เขามองมาที่คุณนะคะเราเห็นเลยเนี่ยก็คือ คุณเป็นคนที่ น้ำขุ่นไว้ในน้ำใสไว้นอก มีอะไรเนี่ยไม่ได้พูดออกมาทั้งหมดแต่จะมีเก็บไว้บ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นคนที่คิดก่อนพูด เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ฉลาดแต่ไม่อวดเก่งนะคะรู้เยอะแต่ไม่ได้แบบอวดรู้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็วางตัวเป็นนะคะแล้วก็เวลาที่ เขามองมาที่คุณเนี่ยเขารู้สึกว่า คุณมีแรงดึงดูดอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาคิดถึงหรือว่านึกถึงอยู่เรื่อยๆเสมอๆนะคะ มากไปกว่านั้น มี something มีบางอย่างที่ ทำให้เวลาเขาเห็นคุณน่ะ เขาจะนึกถึง ใครบางคนในชีวิตของเขาหรือว่าในอดีตของเขานะคะแบ่งได้เป็น2แบบคือ1คุณอาจจะมีลักษณะนิสัยหรือมีคำพูดที่เตือนเขาเวลาเรื่องกินวิตามินกินข้าวหรือเรื่องพักผ่อนเรื่องอะไรเงี้ยเหมือนคุณแม่เขา เช่นแม่เขาบอกกินข้าวตรงเวลานะอะไรอย่างเงี้ยคุณก็บอกเขาว่าเฮ้ยเธออย่าลืมกินข้าวตรงเวลานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคล้ายกันมากอะไรอย่างเงี้ยหรือในกรณีนึงคุณมีอะไรบางอย่างที่เหมือนกับคนรักเก่าของเขาหรือว่าแฟนเก่าเขานั่นเองนะคะ อาจจะเป็นหน้าตา อาจจะเป็น ความชอบในเรื่องของภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยเช่นคุณชอบแฮร์รี่พอตเตอร์แฟนเก่าเขาชอบแฮร์รี่พอตเตอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นมีบางอย่างที่เหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นประมาณ 2-3 เรื่องที่เวลาเขามองมาที่คุณแล้วเขาเห็นสิ่งเหล่านี้นะคะ ในขณะที่ตัวคุณเนี่ยเวลาที่คุณมองไปที่เขาอ่ะคุณรู้สึกถึง คุณเห็นคนที่ มีน้ำใจกับทุกคน คุณเห็นคนที่ไม่เห็นแก่ตัว แล้วก็คุณเห็นคนที่เหมือนกับ ถ้านับแบบโดยเฉพาะกับคุณน่ะ เขาดีกับคุณเสมอเลย ไม่เคยคิดไม่ดี ไม่เคยทำอะไรไม่ดี หรือว่าทำให้คุณรู้สึกว่าเขาหวังร้ายกับคุณอะไรอย่างเงี้ย เค้กมองว่าคุณมองเขาเป็นคนดีคนหนึ่ง แต่ถามว่าคุณมองคนอื่นแบบนี้แบบเดียวกันไหม เค้กก็รู้สึกว่าคุณก็มองทุกๆคนน่ะในด้านดีๆหมดอะไรเงี้ย เพราะเหมือนคุณน่ะ energy คุณเป็นแบบ ทุกคนมันก็มีทั้งด้านดีทั้งด้านไม่ดีอะไรเงี้ย แต่มันมีอย่างนึงที่คุณรู้สึกว่าเขาพิเศษกว่าคนอื่น ก็คือ เวลาที่เขาทำดีอ่ะ กับคนอื่นอ่ะ มันอาจจะไม่ได้ดีเท่ากับที่เขาทำให้กับคุณอะไรเงี้ย คือมันสังเกตได้อะค่ะ แล้วก็อีกอย่างนึงเขาเป็นคนที่เหมือนกับ เวลา ตั้งใจจะทำอะไรแล้วอะ ไม่ว่าจะช้าจะเร็วอะ เขาจะทำให้มันเกิดขึ้น ซึ่งมันอาจจะดีเลย์เป็นเดือน เป็นปีอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณจะได้เห็น แล้วคุณก็เห็นด้วยว่ามันเกิดขึ้น ไอ้สิ่งที่เขาเคยพูดไว้อะไรอย่างเงี้ย คล้ายๆคนรักษาคำพูดอะ แต่ไม่ได้มาพูดย้ำคิดย้ำทำว่าจะทำ จะทำ จะทำอะไรอย่างเงี้ย แต่การกระทำมันเกิดขึ้น แล้วคุณก็ได้เห็นอะไรประมาณเนี้ย นี่คือสิ่งที่คุณเห็นเวลาที่คุณมองไปที่เขานะคะ คราวนี้ในส่วนของ ตัวเขานะคะ ที่เวลามองมาที่ความสัมพันธ์นี้ สิ่งที่เขาเห็นชัดๆเลยเนี่ย เขารู้สึกว่าตอนเนี้ยเป็นจังหวะที่เหมาะที่สุดแล้ว ที่จะเดินหน้าในเรื่องของความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณ เช่น เดินหน้าจีบคุณ เดินหน้าชวนคุณไปเดท ชวนคุณไปเที่ยว เดินหน้าเข้ามาแบบคุยกับคุณให้มากขึ้น ทำความรู้จักคุณมากขึ้น เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันพัฒนาได้แน่นอน 100% อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือไพ่ Chariot เนี่ยเป็นไพ่ที่แบบเนาะเดินทางไปข้างหน้า การตัดสินใจที่ดีที่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เนี่ยคือสิ่งที่เขาเห็นชัดเลยในความสัมพันธ์นะคะ ในขณะที่ตัวคุณน่ะ เวลาที่คุณมองมาที่ความสัมพันธ์นี้นะตอนเนี้ยคุณรู้สึกว่า คุณจะเดินข้างหน้าดีไหมนะ หรือว่าคุณจะถอยออกมาก่อน หรือคุณจะหยุดอยู่กับที่ คุณไม่แน่ใจนะคะ เป็น energy ของคนที่ไม่แน่ใจ ถามว่าคุณชอบเขาไหม มีความชอบอยู่ในนั้น คุณสนใจเขา คุณชอบเขา แต่คุณยังไม่แน่ใจว่าเขาล่ะต้องการสิ่งเดียวกันกับคุณหรือเปล่า ในความสัมพันธ์นี้เนี่ย มันโอเคจริงๆหรอที่จะสู้ต่อไปอะไรเงี้ย ถ้าสู้ต่อไปแล้วมันจะได้ความชัดเจนได้ความมั่นคงไหม หรือว่าเราจะยอมแพ้แค่นี้ดีอะไรเงี้ยค่ะ คุณเป็น energy ที่เหมือนกับยังไม่ค่อยแน่ใจแต่ยังไม่ได้ตัดสินใจนะ ตัวคุณน่ะมองความสัมพันธ์ในแบบที่ว่าเหมือนคล้ายๆคนคิดแบบที่เคพูดไปเมื่อกี้ว่าอาจจะยังไงดีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เคว่าคุณน่าจะมีความคิดแบบเนี้ยมาสักประมาณ อย่างน้อยๆนะ 2 สัปดาห์หรือว่า 5 วันอะไรเงี้ยค่ะว่า มันจะยังไปต่อได้จริงๆใช่ไหม มัน work ใช่ไหมที่จะไปต่ออะไรอย่างเงี้ย คุณมีความคิดแบบนี้เวลาคุณมองความสัมพันธ์นะ ตัวเขาอะนะคะ เขารู้ว่าสิ่งที่เขานำมาสู่ความสัมพันธ์เนี้ยตั้งแต่แรกจนณปัจจุบันเลย คือความไม่ชัดเจน เขารู้นะไม่ใช่ไม่รู้ แต่ในมุมมองของเขาอะไอ้การที่นำความไม่ชัดเจนมาสู่ความสัมพันธ์น่ะ มีอยู่3เหตุผล นะคะ เหตุผลแรกคือเพราะที่เขายังไม่ชัดไม่รีบเขาเรียกอะไรนะ jump into relationship คือไม่รีบขอคุณเป็นแฟนหรือไม่รีบอะไรอย่างเงี้ย เพราะอาจจะไม่มีหนึ่งสถานการณ์ในที่เรียนเดียวกันหรือที่ทำงาน นะคะ อันนี้เป็นสถานการณ์แรกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ในเหตุผลรวมกันในข้อหนึ่งด้วยคือหนึ่งเขายังไม่รู้จักนิสัยของคุณน่ะ ดีพอเขาอยากรู้จักคุณมากกว่านี้ ทั้งในด้านดีและด้านไม่ดีนะคะ แล้วก็เหตุผลข้อที่2ที่ว่าทำไมเขาถึงทำให้ความสัมพันธ์นี้มันคลุมเครือหรือว่าไม่ชัดเจนน่ะ เขาอยากรู้ว่า ตัวคุณน่ะ เขาเรียกอะไร มีอะไรที่เหมือนกับคนเก่าๆที่เขาเคยคุยหรือเคยคบมาหรือ เหมือนผู้หญิงผู้ชายทั่วๆไปที่เป็นนิสัยที่ตัวเขารู้อยู่แล้วว่าเขาไม่ชอบ ว่าถ้าเจอคนแบบเนี้ยเขาไม่มีทางคบเป็นแฟนอะไรเงี้ย เขาก็เลยเหมือนอยากรู้จักก่อนเพื่อให้แน่ใจว่าไอ้มุมลึกๆมุมด้านนั้นน่ะ ด้านเฉพาะอย่างอ่ะ ตัวคุณน่ะไม่มีนิสัยนั้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ย เช่นเคขอยกตัวอย่างนะคะ เป็นการยกตัวอย่างเฉยๆเนาะ เช่น คุณไม่ใช่คนที่ตัวเขาไม่ชอบคนที่ sleep around หรือว่ามีเซ็กแบบ one night stand หรืออะไรอย่างเงี้ย คือเขาไม่ชอบให้คนที่จะเป็นแฟนเขาอะไปทำอย่างนั้น อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ต้องคอยดูคอยเช็คคอยสืบประมาณนี้เนาะ หรือในอีกกรณีนึง ถ้าเขาเป็นคนที่เหมือนกับมีตำแหน่งหน้าที่การงานดี หรือมีเงิน หรือมีอะไรที่ มันเป็นของมีมูลค่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็อาจจะเขาอาจจำเป็นที่จะต้องเหมือนกับ แอบดูนิสัยคุณนิดนึงอะว่าคุณ greedy หรือเปล่า อยากได้เงิน อยากได้ของ อยากให้เขาเปย์ อยากให้ซื้อนั่นซื้อนี่ให้ตลอดเวลาทุกครั้งทุกเดือน ทุกวันครบรอบทุกอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า เขาอยากรู้นิสัยลึกๆ นิสัยเขาเรียกอะไร นิสัยในด้านที่สำหรับบางคนอาจจะธรรมดา แต่สำหรับเขาอะเขายอมรับมันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เลยเหมือนทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันดูไม่ชัดเจน แต่จริงๆแล้วอะ เขาจับตาดูคุณน่ะทุกฝีก้าวเลย ทุกๆนิสัยทุกๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <coughs> ไม่ใช่ว่าเขาแบบมีคนอื่นหรือว่ายังทิ้งรักเก่าไม่ได้หรืออะไรเงี้ยไม่ใช่นะ แต่มันเหมือนกับทั้งหมดที่เป็นเหตุผลที่ยังเห็นเนี่ย มันเหมือน เขาเทสคุณมากกว่า มันทดสอบคุณมากกว่านะคะ ในขณะที่ตัวคุณน่ะ สิ่งที่คุณนำมาสู่ความสัมพันธ์นี้นะคะ คือความ แสดงจุดยืนที่มั่นคง ไม่ว่า คุณจะอยู่ใกล้กันหรืออยู่ไกลกัน ร่างกายอะเนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่ใจยังไม่เคยห่างเลยนะคุณมักจะแสดงจุดยืนให้เขาเห็นเสมอเลยว่าไม่ว่ามันจะมีอุปสรรคอะไรเกิดขึ้นระหว่างเรื่องของคุณกับเขาอะ คุณยังชอบเขาเหมือนเดิมนะคุณยังรักเขาเหมือนเดิมนะแล้วก็ใจคุณยังไม่เคยเปลี่ยนถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้เป็นแฟนกันหรืออะไรเนี่ยแต่ใจคุณอะ ไม่เคยเหมือนกับ หันเหไปสนใจคนอื่นไปชอบคนอื่นหรืออะไรมีบ้างที่อยากยอมแพ้อยากแบบพักเหนื่อยแต่สุดท้ายแล้วคุณก็ ไม่เลือกทางที่จะแบบอยู่ห่างจากเขามากๆนานๆหรือไม่เลือกที่จะตัดใจนั่นเองคือ มีจุดยืนชัดเจนว่า ฉันน่ะเข้ามาในชีวิตเธอเพื่อเจอเธอและเพื่ออยู่ไม่ได้เพื่อจากไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือคุณแสดงจุดยืนชัดเจนว่า คุณจะอยู่ตรงเนี้ยเพื่อเขานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อความสัมพันธ์นี้นะอะไรอย่างงี้ คราวนี้สิ่งที่ตัวเขานะคะฝั่งเขาเนี่ยรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ challenge หรือว่าเป็นสิ่งที่ ตัวเขายังไม่ได้ทำเอาจริงๆนะเค้กสารภาพนะว่าเค้กไม่ได้รู้สึกถึงความไม่กล้าของเขานะตอนนี้เค้กรู้สึกว่าคนคนนี้มั่นใจมากในเรื่องของคุณเรื่องของความสัมพันธ์นี้นะคะเพราะงั้นเนี่ยเค้กรู้สึกว่า challenge หรือว่าสิ่งที่ท้าทายหรือสิ่งต่อไปที่เขาจะทำเนี่ยคือการขอคุณคบเป็นแฟน การขอคุณคบเป็นแฟนเนี่ยเค้กรู้สึกว่าสำหรับเขามันไม่ได้ยากแต่เขาอะอยากให้มันเป็นสิ่งที่เมื่อเขาพูดออกไปแล้วอะคุณจะตอบตกลง แล้วก็ เขาอยากให้มันเป็นสถานที่ มีสองแบบนะคะแบบแรกคือที่โล่งๆ แล้วก็อากาศถ่ายเทดีๆอากาศดีอะไรเงี้ยที่โล่งๆแล้วก็ในแบบที่สอง คือเมื่อเขาขอเป็นแฟนแล้วเขาสามารถกอดคุณได้กอดคือกอดจริงๆอะกอดแบบเป็นแฟนกันแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่คือสิ่งที่เป็น challenge ฝั่งเขาแต่เครู้สึกว่ามันไม่ใช่ challenge นะมันเป็นสิ่งที่เขาตัดสินใจไปแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในขณะที่ฝั่งคุณน่ะ สิ่งที่เป็น challenge สำหรับคุณนะคือ The Tower อันเนี้ย เค้กขออย่าเพิ่งตกใจนะคะ challenge สำหรับคุณเนี่ย ที่เป็น The Tower เนี่ยเค้กมีความรู้สึกว่า เนื่องจากไพ่บนๆของคุณน่ะ อาจจะเพราะ คุณพร้อมที่จะมีความรักมาตั้งนานแล้วเนาะตัวเขาเองก็พร้อมที่จะมีความรักมาตั้งนานแล้วเหมือนต่างคนต่างโสดอะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนก็ดึงเยอะๆกันนั่นนี่ด้วยเหตุผลหลายๆอย่างนะคะ แล้วเขาก็ไม่ขอคบคุณสักทีอะไรเงี้ยแล้วคุณก็เนี่ย energy ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยที่เค้กบอกว่า2เดือนหรือว่า5วันที่ผ่านมาอะไรเงี้ย2สัปดาห์ที่ผ่านมาคุณน่ะคิดทบทวนเรื่องระหว่างคุณกับเขาแล้วก็คุณ เหมือน จะอยู่หรือจะไปดีจะหยุดแค่นี้ไหมเป็นเพื่อนกันไหมหรืออะไรเงี้ยใช่ไหมทีนี้ไพ่ The Tower ขึ้นมาเนี่ยเป็นเหมือน challenge หรือว่าเป็นสิ่งที่อยู่ลึกๆในใจของคุณเลยว่าคุณจะตัดสินใจ จบเลยไหมคือจะจบเลยดีไหมว่าเราไม่อยาก ให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อแล้วนะขอเป็นเพื่อนกันขอจบขอทำใจนั่นนี่ หรือ คุณจะ พูดออกไปเลยว่า เป็นแฟนกันไหม ถ้าไม่เป็นก็ขอให้จบแค่นี้ขอเราไปทำใจก่อน <laughs> อะไรประมาณนี้ค่ะ เหมือนคุณจะเหมือนขวานผ่าซากหรือว่าพูดตรงๆออกไปเลยอะไรประมาณนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ challenge สำหรับคุณมากเพราะ คุณคิด pattern คำพูดไว้แล้วว่าคุณจะพูดแบบ A หรือแบบ B คือแบบขอคบหรือแบบขอจบอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็อยู่ในใจคุณแล้ว อยู่ในแบบเขาเรียกนะ จิตใต้สำนึกคุณแล้ว มีการคิดทบทวนมาดีแล้ว คิดมานานสักพักแล้วอะไรเงี้ย อยู่ที่ว่าคุณจะเลือกจังหวะพูดตอนไหนแค่นั้นเองนะคะ คราวนี้อันนี้อยากให้โน้ตไว้นิดนึงนะว่าถ้าที่เค้กอ่านมามันเป็นเรื่องที่ตรงกับคุณเนี่ย อย่าลืมนะว่าฝั่งคุณคิดจะเหมือนกับจะเลิกหรือจะไปต่อถูกไหม แต่ฝั่งเขาอ่ะเขามั่นใจมากว่าเขาจะขอคบนะ เพราะงั้นน่ะอันเนี้ยคิดดีๆนะคะ ไม่ใช่ว่าเอ้ยคุณอยู่ดีๆคุณไปชิงขอเลิกก่อนที่อีก 2-3 วันเขาจะขอคบอะไรอย่างเงี้ยมันก็นะ ไปต่อนะคะ คราวนี้สิ่งที่ตัวเขาเนี่ยอยากให้เกิดขึ้นมากที่สุดเลยนะคะ ในความสัมพันธ์นี้คือความชัดเจนนะคะไพ่ Four of Wands นะคะ หรือว่าไพ่สี่ไม้เนาะก็เป็นไพ่ Soulmate Twin Flame นะคะ ที่เค้กชอบพูดนั่นแหละ ไพ่สี่ไม้เนี่ยก็คือเหมือนสร้างอนาคตร่วมกันไปด้วยกันนะ เดี๋ยววันหน้าเราแต่งงานกันนะอะไรเงี้ย นี่คือสิ่งที่เขาอยากให้เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งเค้กก็ค่อนข้าง confirm มาตั้งแต่แรกแล้วว่า เขาดูมั่นใจมากเลยในตัวคุณแล้วก็ในความสัมพันธ์นี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยมันไม่แปลกที่เขาจะมองเห็นอนาคตร่วมกันกับคุณ แล้วก็อยากจะสร้างอนาคตไปกับคุณ อยากแต่งงานกับคุณอะไรเงี้ยเนาะ คราวนี้ สิ่งที่ตัวคุณเนี่ยอยากจะให้เกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้นะคะ คือ การ ขอไม่ใช้คำว่าตัดสินใจสักทีไม่ใช่ แต่มันคือการ แสดงออกชัดเจนสักทีได้ไหมว่าจะเดินไปด้วยกัน หรือเธอจะให้ฉันแยกเดินไปคนเดียว อะไรอย่างเงี้ย คือคุณน่ะอยากให้มันแบบ คุณสิ่งที่อยากให้เกิดขึ้นตอนเนี้ยมากที่สุด คิดว่าคุณน่าจะอยากเจอเขามั้ง คุณอยากเจอเขาไหม แล้วก็เหมือนกับอยากเห็น reaction ของเขาอะว่า เขาดูอยากจะไปต่อกับคุณไหม หรือไม่ได้อยาก เขาดูชอบคุณไหมจากสายตาเขา หรือเขาไม่ได้ชอบ อะไรอย่างเงี้ย คือคุณอยากเห็นพฤติกรรมอะไรบางอย่างจากเขาอะค่ะ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรนะ ลึกๆในใจคุณน่ะ คุณไม่เคยคิดที่จะตัดคนคนนี้ออกจากชีวิตเลย อย่างน้อยคุณอยากมีเขาเป็นเพื่อน เป็นที่ปรึกษา เป็นคนที่คอยรับฟังกันได้ อาจจะเพราะว่ารู้จักกันมาแบบสักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็สนิทกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เค้กรู้สึกได้จากฝั่งคุณนะว่าตอนนี้คุณรู้สึก ยังไงอะไรเงี้ย แล้วก็ต้องการให้เกิดอะไรในความสัมพันธ์นี้ อารมณ์คุณอ่อนไหวมากเลยนะคะ ในขณะที่ฝั่งเขาเนี่ยอารมณ์เขาแบบคงที่มากและมั่นคงมากอะไรเงี้ย ไพ่ใบสุดท้ายที่เป็นผลลัพธ์ของความสัมพันธ์เนาะ หรือว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้หลังจากนี้อะไรเงี้ยนะคะ คือ Queen of Swords นะคะ ก็คือการทำทุกอย่างให้ชัดเจนนั่นเอง เค้กมองว่าไม่น่าจะนานนะ ลองดูช่วง ตึ๊ดๆน่าจะเป็น มิถุนาตุลานะคะ หรือว่าเข้าหน้าหนาวก็พฤศจิกาเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นช่วงที่ความสัมพันธ์เนี้ยจะ ชัดเจนขึ้นพัฒนาแบบก้าวกระโดดเลยนะคะ ซึ่งตัวเค้กให้ energy ให้ผลลัพธ์ไปในทางที่ว่าคุณกับเขาจะคบกันมากกว่าที่คุณกับเขาจะเลิกกันนะคะ อาจจะด้วยไพ่หลายๆใบนะคะ ที่ออกมาแบบชัดเจน และแค่รู้สึกว่าวันที่เขาขอคุณเป็นแฟนอ่ะ มันจะเกิดขึ้นแบบกระทันหันมาก คุณอาจจะใส่เสื้อยืดกางเกงขาสั้นธรรมดาแบบเพราะว่าคิดว่าไปกินก๋วยเตี๋ยวหน้าปากซอยธรรมดา <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแต่เขาอาจจะขอคุณเป็นแฟนวันนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มันจะเกิดขึ้นแบบเซอร์ไพรส์แต่มันจะเป็นเรื่องราวดีๆนั่นเองนะคะ แล้วก็ สิ่งที่ต้องการคำตอบต้องการคำอธิบายเนี่ยเดี๋ยวก็จะได้รับนะคะ ดังนั้นความชัดเจนจะเกิดขึ้นแน่นอน คราวนี้ ถ้าให้เค้กบอกนะคะ เป็นลัคนาราศีเนาะหรือว่าดาวจันทร์นะคะ เพื่อให้คุณรู้ว่าเอ๊ะใช่เรื่องของคุณจริงๆไหมนะคะ เค้กมีความรู้สึกว่าฝั่งคุณน่ะมันมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับ ธาตุลมค่อนข้างเยอะนะคะ เมถุนตุลกุม นะคะ แล้วก็ไหนดูซิ เมถุนตุลกุม หรือคุณกับเขามีความแตกต่างกันมาก เช่นเป็นคนต่างจังหวัดต่างชาติต่างศาสนาต่างความเชื่ออะไรเงี้ย สีผิวก็ต่างกันอะไรเงี้ยค่ะ ส่วนในฝั่งเขาเนี่ยเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะ สิงห์มังกร พิจิกกรกฎ นะคะ สิงห์มังกรพิจิกกรกฎไหนดูสิ ตุลประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นฝั่งเขาเนาะ โอเค ขอบคุณมากๆที่เข้ามาฟังนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ